ทำโพยน้อยๆไว้ อันนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ด้านหลังจะเป็นกล่องล็อกได้แบบนี้นะคะ ลูกค้า ด้านหลังจะเป็นกล่องล็อกได้สำหรับราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นตัวที่มอเตอร์ หกร้อย หกร้อย วัตต์ค่ะ แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะคะ รับน้ำหนักได้ค่อนข้างจะดีเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ด้านหลังนะคะเป็นมีตอนนี้สีที่มีจะมีสีส้มน้ำเงินนะคะ สีแดง ส้มน้ำเงินแดง แล้วก็สี เขียวนะคะอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็ มีมีครบสีเลยนะคะ มีครบสีให้เลือกค่ะ เอ ที วี สองร้อย ราคา หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย ค่ะ เอ ที วี นะคะ สองร้อย ซีซี Husky สองร้อย หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้นะคะเวลาเราส่งต่างจังหวัดก็จะห่อไปแบบนี้ค่ะ เพราะเราเช็คเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำความสะอาดแล้วรีวิวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ คันนี้นะคะ เก้าพันเก้าร้อย นะคะ มีค่าส่ง เก้าร้อย บาททั่วประเทศเลยค่ะ ลูกค้าก็ดูไลฟ์แล้วก็สั่งเลย แล้วก็โอนเงินมาเลยค่ะ ลูกค้า ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เอ่อ โอนเลยก็ได้ค่ะลูกเก็บปลายทางก็ได้ลูกค้าสะดวกแบบไหนก็ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเรา เราที่ลูกค้าให้ลูกค้าสบายใจไว้ก่อนนะ เพราะว่าถ้า ส่วนคันนี้จะไปขอนแก่นค่ะ คันนี้จะไปขอนแก่นนะคะ คันนี้จะไปขอนแก่นค่ะ ได้ ยี่สิบแอมป์ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นยี่สิบแอมป์เอายายมาให้คันนี้เหรอ ไปเอากล่องขาว มันจะมีกล่องขาวอยู่เป็นของของเขาอ่ะ บริษัทเขามันจะเป็นกล่องขาวๆ ไปดูที่ท้ายรถก็ได้ อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว ร้อยยี่สิบห้า ไม่ไม่ไม่ ไปดูตามรถที่เป็นของบริษัทเนี้ย กล่องมันจะเป็นสีขาว แต่เขียนว่ายี่สิบแอมป์ อ่ารถน้ำมันนะทุกคนค่ะ คันนี้นะคะ จะเป็นเอ่อ ร้อยยี่สิบห้าซีซีนะคะ ปักขอขอร้อยยี่สิบห้าของดากอน หรือว่าเอาคันไหนก็ได้ค่ะ ของดากอนมาอีกคันหนึ่งหน่อยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นรถน้ำมันค่ะ เราวันนี้กำลังรอช่างเข้ามาวัด เพราะเราจะทำหลังคาพร้อมขายนะคะ คือทำหลังคาแต่งหลังคาพร้อมขายสำหรับตัวเอ่อรถน้ำมันนะคะ รถน้ำมันลูกค้าหลายบอกลูกค้าหลายท่านบอกว่ารถไฟฟ้านะคะ จอดคู่กันอยู่นะคะ น้ำมันกับไฟฟ้า ไฟฟ้าไปทำหลังคาได้ไหมคือไฟฟ้ามันจะไม่ความการใช้งานมันจะไม่มีคนละอย่างกับรถน้ำมันนะลูกค้าเพราะว่าตัวรถน้ำมันนะคะมันรับน้ำหนักได้ค่อนข้างจะเยอะกว่าตัวรถไฟฟ้าถ้าเราไปเพิ่มหลังคาเหมือนเหมือนเราเอาน้ำหนักไปเพิ่มภาระให้ตัวรถเพราะว่าการใช้งานเราเราเน้นความคล่องตัวรถไฟฟ้าเน้นความคล่องตัวนะคะแต่บรรทุกหนักต้องเอ่อ บรรทุกหนักนะคะต้องยกให้รถน้ำมันนะเพราะรถน้ำมันเขาค่อนข้างจะคล่องตัวในเรื่องของการบรรทุกกำลังมันจะเยอะกว่านะคะรถน้ำมันคันนี้นะคะพร้อมหลังคานะคะหลังคาที่เป็นหลังคาแบบขายของอะนะคะพร้อมหลังคาเลย หกหมื่นเก้าพัน ค่ะแต่งหลังคาตอนนี้คือกำลังรอช่างนะคะจะแต่งหลังคาคลุมให้หมดเลยค่ะเพื่อที่เราถึงจะขายพร้อมพร้อมแต่งนะคะเพราะว่าจะไม่จะไม่ให้ลูกค้ารอหลังคาคือให้คุยกับช่างแล้วแต่งขายเลยนะจะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่ามีปัญหาว่าขายรถพร้อมหลังคาแล้วลูกค้าต้องมารอหลังคาครึ่งเดือนก็มีบางทีคิวยาวๆอ่ะอย่างนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีตัวนี้นะคะของดากอนราคา หกหมื่น อ่ะถ้าตามภาพนี้ หกหมื่นห้าพัน เท่ากัน แบบนี้คือ หกหมื่นห้าพัน เท่ากันไม่มีหลังคาแบบนี้นะคะมาอย่างนี้คือ หกหมื่นห้าพัน แต่พอแต่งหลังคาจะแต่งหลังคาพ่อค้าแม่ค้าให้เลยนะคะคือ หกหมื่นเก้าพัน นะคะแต่ว่าตัวดากอนดากอนเขาให้แค่หลังคาหน้าอย่างเดียวนะคะหลังคาคนขับนะคะหลังคาคน cover ด้านหน้านะคะอย่างเดียวค่ะหกอ่ารวมเป็น หกหมื่นเก้าพัน เพิ่ม สี่พัน แต่นะคะของ เอ็น เค ที นะพร้อมหลังคาหน้า หกพันห้าร้อย นะคะแต่ว่าถ้าใส่หลังคาคลุมเลย หกหมื่นเก้าพัน ค่ะก็จะทำราคาให้เปรียบเทียบให้ลูกค้าเห็นนะคะคือกำลังเครื่องยนต์คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เท่ากันนะคะต่างกันแค่ดีไซน์ส่วนตัวมันก็เป็นสามล้อเหมือนกันสังเกตดูบริเวณตัว เอ็น เค ที นะคะเขาจะเป็นหน้ามอไซค์เวฟนะคะที่จริงกำลังคืออะไรอะไรพวกนี้ก็เทียบกับมอไซค์เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้เลยนะคะคือใช้อะไรพวกนั้นลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะอ่าไม่ต้องกังวลเพราะรถน้ำมันนี่ข้อดีก็คือว่าตั้งแต่ขายรถน้ำมันมานะคะ เอ่อเวลาอะไหล่เสียหายมันอารมณ์หัวเทียนบอดอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนมันซื้อที่ไหนก็ได้ค่ะมันเป็นแต่ยกเว้นอะไหล่เฉพาะพวกยางพวกเอ่อสเปคอื่นๆนะคะที่ไม่ได้เกี่ยวกับที่หาไม่ได้ตามท้องตลาดนะคะอันนี้คือถามที่ร้านได้เลยเพราะทางร้านเราสั่งโรงงานให้เลยค่ะเพราะว่าอะไหล่ทุกชิ้นนะคะโรงงานที่เราสักขายคือโรงงานประกอบในไทยทั้งหมดนะคะอะไหล่มี support ลูกค้าตลอดการใช้งานนะคะตัว เอ็น เค ที นะคะตอนนี้มีสีน้ำเงินกับสีแดงค่ะมีทั้งหมด ตัวดากอนก็เหมือนกันค่ะมีน้ำเงินกับสีแดงแต่สีที่ไปค้าขายแล้วเจริญรุ่งเรืองก็ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเลือกสีแดงนะคะสีแดงมันเป็นสีนำโชคอยู่แล้วนะคะ นะคะ บริการส่งทั่วประเทศไทยนะคะลูกค้าท่านที่สนใจนะคะใต้โปรไฟล์แม่ค้าคือลิงก์ของเพจร้านนะคะตัวดากอนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีโฉมนี้ หกหมื่นห้าพัน บาทระยะ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลเราส่งฟรีนะคะแต่ถ้าไกลกว่านี้นะจะมีค่าส่งเพิ่มนิดหน่อยค่ะ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะระยะไกลสุดอย่างภาคใต้นะคะ อ่าปัตตานีอย่างนี้นะคะนราธิวาสก็เพิ่มอยู่ประมาณ สามพัน บาทโดยประมาณนะคะไม่แต่ว่าไม่รู้รถจะไปให้หรือเปล่า บางทีรถก็ไม่อยากไป หมายถึงรถขนส่ง กระบะไซส์ใกล้เคียงกันนะลูกค้ากระบะไซส์ใกล้เคียงกันเลยแต่ต่างกันที่ กระบะไซส์ใกล้เคียงกันแต่ต่างกันที่สีสีสว่างก็จะทำให้รถดูกว้างดูใหญ่นะคะแต่ว่ามีพ่นไหมคะ มีผ่อน มีผ่อนไหม รถน้ำมันมีผ่อนอยู่ค่ะรถน้ำมันนะคะอ่ารถน้ำมันนะคะ เอ็น เค ที อันนี้ไม่มีผ่อนนะจ๊ะแต่ว่าเป็นตัวดากอนค่ะดากอน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี สองร้อย ซีซีดากอนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าดาวขั้นต่ำสาม สองหมื่นบาทนะคะแต่ว่าถ้าเป็นตัวหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ก็ดาวขั้นต่ำ สามหมื่น บาทค่ะสามารถเข้าไปขอดูตารางผ่อนได้นะคะจะได้ไปคำนวณดูว่าเอ๊ะผ่อนเดือนเท่านี้ฉันไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูได้ค่ะผ่อนได้ยี่สิบสี่งวดนะคะแต่ดาวขั้นต่ำก็จะสูงนิดนึงเพราะว่าดาวบัตรประชาชนธรรมดาค่ะไม่ได้ตรวจเครดิตอะไรทั้งนั้นนะคะ สามีซื้อภรรยาค้ำได้นะคะคือดาวง่ายๆเพราะเป็นรถทำมาหากินนะไม่มีใครซื้อไปเล่นอยู่แล้วนะคะแล้วที่สำคัญคนดาวสองหมื่นสามหมื่นได้ก็คือส่วนใหญ่ท่านก็มีกำลังอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ เอ็น เค ที ยังไม่มีผ่อนค่ะอนาคตก็อาจจะทำอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้คือยังทำไม่ได้ค่ะโรงงานยังไม่ support เรื่องการผ่อนนะคะแต่ตัวดากอนอันนี้คือมีทีม support เราอยู่นะคะส่วนไฟฟ้าค่ะยังไม่มีเงินผ่อนนะจ๊ะส่วนไฟฟ้ายังไม่มีเงินผ่อนค่ะนะคะฝั่งนี้นะคะ